วันนี้เราจะคุยอีกเรื่องหนึ่งซึ่งกำลังเป็นประเด็นอยู่เมื่อวานเห็นหลวงพ่อพยอมเพิ่งให้สัมภาษณ์
ครับ
กรณีที่กำลังเป็นข่าว นั่นก็คือมีคนไปฟ้อง สถานีตำรวจใช่ไหม
ครับ
ว่า วัดใกล้ๆคอนโดนี่มันเคาะระฆังเช้าเหลือเกิน รบกวนการหลับการนอน
ครับ
แล้วดูเหมือนว่าวัดก็หยัดยืนว่าก็วัดก็ต้องมีระฆังทุกวัดก็ต้องมีระฆัง แล้วระฆังมันก็ต้องเคาะเป็นสัญญาณทำวัดเช้าทำวัดเย็น กลองเพลที่มีก็ต้องตีเป็นสัญญาณของการฉันเช้าฉันเพลใช่ไหม
ครับ
สิ่งเหล่านี้เป็นธรรมเนียมนิยม มีอยู่คู่สังคมไทยมานานแสนนาน พูดให้เป็นธรรมกว่านั้นถอยกลับไปในสมัยพุทธกาลแต่ละวัดก็มีกลองแต่ละวัดก็มีระฆังอยู่แล้ว เวลาที่พระพุทธองค์จะเสด็จพุทธดำเนินไปไหนก็จะมี กลุ่มคนกลุ่มหนึ่งที่เป็นส่วนล่วงหน้า คนเหล่านั้นก็จะตีกลองเขาเรียกว่าธรรมเพรีนะก็จะตีกลองบอกไปก่อนว่าพระพุทธองค์จะเสด็จที่นี่นะวันพรุ่งนี้พระพุทธองค์จะเสด็จที่นี่นะบ่ายวันนี้หรือตอนเย็นนี้นี่ธรรมเนียมการใช้กลองมีมาแต่ไหนแต่ไร
ครับ
ธรรมเนียมการใช้ระฆังก็มี ทุกวัดวาอารามในพระพุทธศาสนา วัดไทยก็มีวัดญี่ปุ่นก็มีวัดทิเบตก็มีวัดมหายานวัดจีนเขาก็มีระฆังกันทั้งนั้นเลย แล้วชาวพุทธทั้งหลายชาวโลกทั้งหลายก็ตระหนักรู้ว่าระฆังก็ดีกลองก็ดีที่อยู่ในวัดมันเป็นส่วนหนึ่งของวัฒนธรรมของชาวพุทธ แต่ไหนแต่ไรมาก็เป็นอย่างนี้ แล้วคนเหล่านี้ที่เคารพในความแตกต่างหลากหลายทางวัฒนธรรมเขาก็ยอมรับสิ่งนี้ได้ว่ามันเป็นเรื่องธรรมดา นี่ปูพื้นอย่างนี้เพื่อให้รู้ความสัมพันธ์ของวัดวาอารามกับกลองกับระฆังว่ามันเป็นหน้ามือกับหลังมือมีวัดอยู่ตรงไหนระฆังก็มีอยู่ตรงนั้นแหละมีวัดอยู่ตรงไหนกลองเพลก็มีอยู่ตรงนั้นแหละเป็นสิ่งที่มีคู่กันมาแต่ไหนแต่ไรมันเป็นเรื่องที่เราทั้งหลายที่มีบ้านใกล้วัดจะต้องทำความเข้าใจในเชิงวัฒนธรรม แล้วเคารพในความแตกต่างหลากหลายทางวัฒนธรรมให้ได้ ไม่ใช่ไปฟ้องร้องว่าวัดละเมิดสิทธิส่วนตัวของตัวเองอันที่จริงเรื่องนี้มันเป็นเรื่องที่ตัวเองไม่ไปเข้าใจไม่ยอมเข้าใจ วัฒนธรรมไทยที่มีมาแต่โบราณกาล เห็นไหมเพราะฉะนั้นเราไปอยู่ที่ไหนเราต้องเรียนให้รู้ว่าบ้านเราเนี่ยไปสร้างตรงนี้เราจะไปอยู่คอนโดตรงนี้จะไปอยู่อพาร์ตเมนต์ตรงนี้ มันใกล้อะไรบ้างมันใกล้รถไฟฟ้าไหมถ้าใกล้รถไฟต้องยอมรับนะรถไฟจะต้องวิ่งผ่านทุกต้นชั่วโมงนะรับได้ไหม หรือรถไฟวิ่งผ่านก็ไปฟ้องกระทรวงคมนาคมไปฟ้องรัฐมนตรีไปฟ้องอธิบดีโน่นนี่นั่นว่ารถมันอยู่ใกล้คอนโดฉัน ต้องสะดุ้งตื่นทุกครั้งที่รถไฟวิ่งผ่าน พระอาจารย์จำได้ปีก่อนที่ไปจำวัดที่นิวยอร์กแล้วมันก็มีรถไฟวิ่งผ่านรางเหล็กเสียงดังกึ่งกังกึ่งกังกึ่งกังทั้งคืนพระอาจารย์ก็อยู่อย่างนั้นได้เป็นอาทิตย์เขาก็ไม่ได้ไปฟ้องเราก็ไม่ได้ไปเขียน ว่าคนนั้นคนนี้ว่ารถไฟมันใกล้วัดฉัน พระอาจารย์ก็ยอมรับได้รถไฟเขาอยู่มาก่อน นะวัดนะมันมาอยู่ที่หลังเราก็ยอมรับได้เช่นเดียวกันนะโยมทั้งหลายเนี่ยมาอยู่ใกล้วัด พอพระท่านเคาะระฆังโยมจะไปฟ้องให้ท่านเลิกตีระฆังพระอาจารย์ว่าอย่างนี้มันก็ไม่ถูกต้องเอาตัวเองเป็นใหญ่เกินไปฉะนั้นใครที่รู้สึกอย่างนี้ก็ขอฝากว่าเราทั้งหลายทำความเข้าใจร่วมกันนะ เราอยู่ในสังคมเราไม่ได้อยู่คนเดียวเราอยู่ร่วมกับคนอื่นๆอีกเยอะแยะมากมายเหลือเกินเราต้องรู้กฎกติกามารยาทของสังคมว่าเรื่องไหนเป็นเรื่องที่เราต้องทำความเข้าใจ เรื่องไหนเป็นเรื่องที่เราต้องยอมรับและเรื่องไหนเป็นเรื่องที่เราจะลุกขึ้นมาใช้สิทธิเสรีภาพตามรัฐธรรมนูญของเรา เรื่องนี้เป็นเรื่องที่ต้องตระหนักรู้ต้องทำความเข้าใจต้องทำการบ้านไม่ใช่เอะอะมาเรื่องก็จะเอาแต่ใจตัวแล้วก็มาฟ้องมาร้องมาว่าวัดทำไม่ถูกต้องอย่างนั้นอย่างนี้อาตมาก็สังเกตว่าชาวพุทธไทยเรานี่ก็ประหลาดมาก เดี๋ยวนี้มีปัญหาอะไรกับวัดกับวา ก็ลุกขึ้นมาฟ้องแทนที่จะเลือกการคุยกัน ประหลาดมากๆว่าเอ๊ะเราเลิกเกรงใจพระสงฆ์องค์เจ้าไปตั้งแต่เมื่อไหร่ มันน่าอัศจรรย์แต่บางทีศาสนาอื่นเขาประกอบประเพณีพิธีกรรมตามศาสนาของเขาก็เปิดเสียงเต็มที่เข้ามาในชุมชนเราก็เห็นกันเงียบฉี่นะไม่ไปเก่งกับศาสนาอื่น นะแต่พอกับศาสนาพุทธตัวนั้นแหละมันเก่งกับพระกับเจ้ากันเหลือเกินบุกไปชี้หน้าบุกไปด่าบุกไปฟ้องร้องตำรวจพากันมาบุกวัดวาอารามบางครั้งเห็นพระเงียบๆก็คิดว่าพระไม่มีการศึกษาพระไม่มีความรู้ ก็เลยลุกลามใหญ่โตกลายเป็นว่าเข้ามา ละเมิดสิทธิของพระสงฆ์องค์เจ้า โดยที่ลืมไปว่าไม่มีกฎหมายฉบับไหนรับรองให้เราไปคุกคามพระสงฆ์เลยไม่มีกฎหมายฉบับไหนรับรองให้เราไปละเมิดสิทธิเสรีภาพของผู้ที่อยู่ในวัดด้วยซ้ำไปเพราะฉะนั้นพระอาจารย์ก็อยากจะฝากเรื่องนี้มาติ่งมาเตือนพี่น้องเราชาวพุทธว่าปัญหาทั้งหลายนั้นนะมันแก้กันได้ด้วยเหตุด้วยผลใช้เหตุใช้ผลกัน นะอย่าไปอ้างแต่กฎบัตรกฎหมาย โดยไม่คำนึงถึงหัวจิตหัวใจของผู้ที่อยู่มาก่อนของชุมชนที่เขาอยู่มานาน เรื่องนี้เป็นเรื่องที่ทรงความสำคัญมากเราจะไปอยู่ที่ไหนก็ต้องเข้าใจวัฒนธรรมของตรงนั้นแล้วก็เคารพวัฒนธรรมตรงนั้น เราถึงจะอยู่ได้โบราณท่านก็เตือนแล้วนี่ว่าเข้าเมืองตาหลิ่วก็ให้หลิ่วตาตามถ้าเราไม่อยากหลิ่วตาของเราเพราะเราไม่มีความสุขก็อย่าไปเข้าไปเมืองนั้นไปอยู่เมืองอื่น แต่เชื่อเถอะในโลกนี้เราไปอยู่ในเมืองไหนก็ตามทุกเมืองทุกบ้านทุกสังคมล้วนมีประเพณีพิธีรีตองของเขา ล้วนมีวัฒนธรรมที่เราจะต้องเรียนรู้และจะต้องเคารพ อันนี้เป็นมารยาทพื้นฐานของสังคมเลยทีเดียวนะที่พูดอย่างนี้ก็ไม่ได้หมายความว่าไปยุให้พี่น้องเราชาวพุทธไป ลุกฮือไปก้าวร้าวเอากับพี่น้องศาสนาอื่นพระอาจารย์ไม่ได้มีเจตนาเช่นนั้นเลยแม้แต่น้อยนะแต่อยากจะตั้งข้อสังเกตว่าถ้าเราจะยืนขึ้นมาใช้สิทธิ์ของตัวเองก็กรุณาใช้ให้มันแกล้วกล้าอาถรรพ์กับทุกศาสนากล้าใช้กับพระสงฆ์องค์เจ้าก็ไปกล้าใช้กับศาสนาอื่นๆด้วยถ้าจะเก่งก็เก่งให้มันจริงๆถ้าจะก้าวร้าวก็ก้าวร้าวให้มันถึงที่สุดไม่ใช่กับพระสงฆ์องค์เณรแล้วเก่งกันเหลือเกินแต่กับพอศาสนาอื่นแล้วกลัวกันเหลือเกินทำไมเป็นกันอย่างนั้นพี่น้องเราชาวพุทธทั้งหลายเรื่องนี้พระอาจารย์ขอฝากมาเตือนพี่น้องเราชาวพุทธจริงๆเพราะว่าเห็นมานานแล้วก็ปล่อยปละละเลยกันมานานเหลือเกินนะวันนี้ขออนุญาตออกโรงสักครั้งหนึ่งเพื่ออะไรเพื่อส่งขวัญส่งกำลังใจมาอย่างพระหนุ่มสามเณรน้อยของเราทั้งหลายว่าเรื่องไหนที่ไม่ชอบมาพากลเรื่องไหนที่ไม่ชอบธรรมพระเราอย่าเอาแต่เงียบพระเราต้องลุกขึ้นมาอย่ายืนพูด อธิบายชี้แจงและปกป้องสถาบันสงฆ์ปกป้องสถาบันวัดของตัวเองด้วยอย่าให้ใครมาทำอะไรที่มันเป็นการคุกคามพระสงฆ์องค์สามเณรมากไปกว่านี้เลยและพี่น้องเราชาวพุทธก็เหมือนกันนะพุทธองค์ก็ฝากพระศาสนาไว้กับสถาบันทั้งสี่ของเรานะภิกษุภิกษุณีอุบาสกอุบาสิกา เกิดปัญหาขึ้นมาในวงการพระศาสนาเราต้องช่วยกันภิกษุภิกษุณีอุบาสกอุบาสิกาต้องร่วมแรงแข่งขันปกป้องพระพุทธศาสนาและสถาบันสงฆ์ไม่ให้ใครมาคุกคามจนกลายเป็นเรื่องธรรมดาสามัญ แต่เห็นใครเข้ามาทำอะไรที่ไม่ดีไม่งามที่มันจะเลยเถิดลุกขึ้นมาร่วมแรงแข่งขันปกป้องวัดวาอารามของเราเอาไว้ให้ดีๆนะพระอาจารย์ได้เขียนกวี เอาไว้บทหนึ่ง เดี๋ยวจะนิมนต์พระอาจารย์อารยันอ่านให้โยมฟังนะ เมื่อวานได้เขียนกวีเรื่องระฆังเอาไว้ <coughs> วันนี้ก็เลยอยากจะอ่านให้ฟังเพื่อเตือนจิตสะกิดใจพี่น้องเราชาวไทยและชาวพุทธว่าระฆังนั้นเท่าที่มีมาแต่โบราณกาลนั้นเขาใช้ทำอะไร เมื่อวานหลวงพ่อพระอาจารย์พยอมท่านให้สัมภาษณ์ว่าเวลาที่พระเคาะระฆังที่วัดหมามันหอนรับกันเกลียวเลยทีเดียว แล้วท่านก็ย้ำว่าหมามันยังรับเสียงระฆังได้ ประหลาดแล้วทำไมคนไทยบางคนถึงรับเสียงระฆังไม่ได้นี่ท่านก็พูดแรง ยอมรับว่าอ่านแล้วสะเทือนใจแต่พระอาจารย์ก็เห็นด้วยกับท่านจริงๆนะถ้าไม่เหลือบากว่าแรงหลวงพ่อท่านไม่พูดถึงขนาดนั้นหรอกเราทั้งหลายฉะนั้นเรื่องนี้เป็นเรื่องที่ขอยกขึ้นมาเตือนจิตสะกิดใจว่าเราไปอยู่ตรงไหนเข้าเมืองตาหลิวก็หลิวตาตามเราไปอยู่กับคนอื่นเราก็เคารพวิถีวัฒนธรรมของคนอื่นที่แม้เราจะไม่ชอบ แต่เราจะทำให้ทุกสิ่งทุกอย่างเป็นไปตามความต้องการของเราทั้งหมดไม่ได้เราจะทำให้โลกทั้งโลกหมุนตามความต้องการของเราไม่ได้แต่เราต้องปรับเนื้อปรับตัวให้มันสอดคล้องกับโลก ไม่ใช่โลกหมุนตามความต้องการของตัวเอง แล้วจะอ้างสิทธิเสรีภาพจะอ้างกฎบัตรกฎหมายก็ศึกษาก่อนไม่ใช่เอะอะก็อ้างเลยใช้แต่กฎหมายอยู่ฝั่งเดียวโดยลืมไปว่าคนอื่นเขาก็ใช้กฎหมายฉบับเดียวกันกับเรานั่นแหละเรื่องนี้เป็นบทเรียนของการอยู่ร่วมกันในสังคมที่มีความแตกต่างหลากหลายทางวัฒนธรรมแตกต่างหลากหลายทางความคิดความเชื่อว่าเราต้องอยู่ร่วมกันด้วยการเรียนรู้ที่จะยอมรับซึ่งกันและกันเรียนรู้ที่จะเคารพความแตกต่างหลากหลายแล้วอยู่ด้วยกันไปอย่างมีเหตุมีผลไม่ใช่อยู่ด้วยกันไปแบบเอาตามใจฉันเป็นใหญ่เป็นสำคัญเอาละได้บทกวีมาหรือยังโลก
ได้แล้วครับ
เอาอ่านให้โยมฟังหน่อย
ฟังพร้อมๆกันนะ ชื่อบทกวีว่าหากวันใดไร้ระฆัง คนใจดียินระฆังจึงตั้งจิต คอยศึกษิตศีลธรรมพระกรรมฐาน หายใจเข้าหายใจออกบอกดวงมาร เจริญฌานแนบเนาด้วยเข้าใจ คนใจเสื่อมยินระฆังประดังจิต คอยหงุดหงิดโมโหพาโลใหญ่ ทำยกหูชูหางขว้างฟอนไฟ อยากจะไปปลดระฆังฝังลงดิน วัดอยู่มาก่อนเก่าแต่เบ้าแบบ คนแฉลบตามมากลับบ้าบิ่น กล่าวหาวัดบอดใบ้ใจทมิฬ ไม่ยอมชินระเบียบบท กฎสังคม หากวันใด ไร้ระฆังหง่างแง่งแว่ว คงไม่แคล้ววัดจะร้างอยู่กลางหล่ม สังคมไทยที่ไร้วัด คอยกลัดกลม จะดำดิ่งสู่โสมมสักเพียงใด สังคมไทยที่ไร้วัดคอยกลัดกลม จะดำดิ่งสู่โสมมสักเพียงใด
เอาเป็นว่าลากันไปด้วยเสียงระฆังก็แล้วกันเนาะ
ครับ
ทุกครั้งที่ได้ยินเสียงระฆังให้กลับมาอยู่กับลมหายใจ ให้กลับมาตามดูตามรู้ลมหายใจ
ครับ
ระฆังดังขึ้นเมื่อไหร่นั่นคือสัญญาณของการอยู่กับปัจจุบันขณะ
ครับ
นี่ท่านมีระฆังไว้เพื่อสิ่งนี้ไม่ใช่มีระฆังเอาไว้ให้โกรธเอาไว้ให้เกลียดเอาไว้ให้รำคาญ
ครับ ครับ
ระฆังดังเมื่อไหร่กลับมาตามดูตามรู้ลมหายใจอยู่กับปัจจุบันอันเป็นสุขของเรา
ครับ
และนี่แหละคือความหมายของการมีระฆังอยู่ในวัดระฆังเป็นสัญญาณของการปลุกคนให้ตื่นรู้ขึ้นมาอยู่กับปัจจุบันขณะและมีสติสัมปชัญญะรู้สึกตัวที่นี่และเดี๋ยวนี้ วัดไหนมีระฆังแสดงว่าวัดนั้นมีการฝึกหัดพัฒนาผู้ที่อยู่ในวัด ให้ปฏิบัติการที่มีความตื่นรู้อยู่ในจิตอยู่ในใจเรียกว่าการเจริญสติฉะนั้นกล่าวอย่างสั้นที่สุดนะระฆังเป็นสัญลักษณ์ของการเจริญสตินั่นเอง นะเอาละเมื่อได้ยินระฆังขอให้เราทั้งหลายที่ฟังรายการวันนี้เนาะ กลับมาตามดูตามรู้ลมหายใจอย่างน้อยๆหายใจเข้าหายใจออกสัก6คู่ด้วยความผ่อนคลายแล้วจะได้รู้ว่าสัญญาณระฆังนั้นนำเรามากลับสู่ปัจจุบันขณะและทำให้เราร่มเย็นเป็นสุขได้อย่างไร
อืม